คราวนี้เรามาก่อทิป เรามาต่อคลิปเรื่องเมื่อตายไปแล้ว หลักการพุทธศาสนา เมื่อตายแล้วควรจะไปเกิดในที่ใดที่หนึ่ง นะกับใน TikTok บอกว่า เห็นวิญญาณคนโน้นคนนี้ล่องลอยโดยไม่ ไปเกิดในที่ใดที่หนึ่ง นะเป็นเพราะอะไร นะเราก็มาดูอีกตามหลักการพุทธศาสนาสอนเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาและคนเราถ้าหมดอายุเนี่ยหมดอายุด้วยหมดแรงบุญแล้วปุ๊บเนี่ย นะก่อนที่จะหมดลมแล้วก็จะมีสัญญาเจตสิกลอยมาหรือสังขารเจตสิกลอยมาเป็นบุญญาภิสังขารอบุญญาอเนญชาภิสังขารก็ตามมันลอยมาสิ่งที่เราเคยทำไว้เนี่ยจะปรากฏเหมือนคนกำลังจะนอนหลับเนี่ยอาจจะมีไอ้สิ่งเหล่านี้บางคนก็นอนหลับแบบมีสติแล้วเข้าสมาธิได้บางคนมีสติแล้วก็เข้าไปเห็นนิมิต บางคนก็ขาดสติก็เลยเข้าไปปรุงแต่งไปยึดในสัญญาเจตสิกนี่เรื่องราวที่ผ่านมาในเวลากลางวันเนี่ยเข้าไปเกาะไอ้สิ่งเหล่านั้น ทำให้ฝันขึ้นมาได้ลักษณะของการเกิดดับหลับตื่นเนี่ยเกิดตายหรือหลับหรือตื่นเนี่ยเป็นลักษณะคล้ายๆใกล้ๆเคียงกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องของคนจะหลับแล้วเข้าสมาธิได้ หลับแล้วมีสติเข้าสมาธิได้มันก็เป็นอัตตาตัวตน ลักษณะหนึ่งแล้วกึ่งหลับกึ่งตื่นก็มี อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องที่เราไปเห็นว่าวิญญาณคนโน้นคนนี้ล่องลอยอยู่ ทำไมยังไม่ไปเกิด ความจริงไงเรื่องการห่วงญาติพี่น้องหรืออะไรต่อมีอะไรเนี่ยทำให้เข้าไปยึดเป็นอัตตา แต่เวลาเนิ่นนานไปสิ่งเหล่านี้ก็ค่อยๆสลายไป สิ่งที่เป็นการปรุงแต่งชนิดใหม่หรือก็ที่จะมาชักนำก็ขึ้นอยู่กับการกระทำของตัวเขาเองอาจจะเป็นบุญก็ตามบาปก็ตาม นะหรืออะไรเป็นการปรุงแต่งเนี่ยก็จะมา ตามสัญญาเจตสิกแล้วก็มาสังขารเจตสิก นะฟังเข้าใจยากนะสัญญาคือความจำได้ไม่รู้สังขารคือการปรุงแต่งเป็นฝ่ายดีก็ตามชั่วก็ตามก็เรียกว่าเมื่อจิตเศร้าหมองแล้วทุคติเป็นอันหวังได้เมื่อจิตแจ่มใสแล้วสุคติเป็นอันหวังได้ก็ถึงได้บอก ให้ทำความดีอย่าทำความชั่วทั้งปวง มันทำให้เกิดทุกข์เผาผลาญทำความดีถึงพร้อม มันจะได้เกิดความสุขทำสั่งสมบุญนำสุขมาให้ทำจิตใจเราให้แจ่มใสเนี่ย จะได้พบนิรามิสุขสุขที่ถาวร สุขที่ไม่เกี่ยวกับอมิตร เราสร้างเราสรรทำความดีแทบล้มแทบตายในที่สุดแล้วเวลาจะไปนิพพานก็ต้องทิ้งหมด ละออกหมดปล่อยวางส่งคืนสลัดคืนหมด แต่กรณีการที่ว่าไปเห็นวิญญาณคนโน้นคนนี้ยังล่องลอยอยู่อันนี้บางตำราหรือบางอาจารย์หรือบางญาติโยมบางท่านที่ บรรยายธรรมก็บอกว่านั่นเป็น ภพภูมิของเปรตชนิดหนึ่ง ลักษณะนั้น อย่างที่ข้าพเจ้า ประสบการณ์มากับหลวงตาที่ตายเนี่ยก็มายืนแม่ชีกำลังจะสวดมนต์ก็มีมาเรียกอยู่ล่างกุฏิกุฏินะมันมีสองชั้นเนี่ยนะแม่ชีขึ้นไปสวดมนต์ชั้นบน ก็ได้ยินเสียงคนเรียกก็เลยโผล่หน้าต่างออกมาก็ปรากฏว่าในแสงกระหมุกกระมัวก็เห็นเป็นหลวงตาที่ตายไปแล้วกับพระ ที่ตายไปแล้วอยู่อีกวัดหนึ่ง วัดที่หลวงตาเป็นศพหลวงตาไปตั้งเนี่ย ก็มาด้วยกันห่างจากวัดเขาโคมไปวัดไอ้ที่ไปตั้งเนี่ยมันประมาณ 5-6 โลได้มั้ง แม่ชีนั่งรถกลับมาแล้วนะท่านตามไม่ทันตอนหลังท่านกลับมาแล้วก็ปรากฏว่าพระองค์นั้นมาด้วยก็มายืนเรียกแม่ชีก็ออกมาคุยด้วยว่าเอาบอกหลวงตาตายไปแล้ว ตายที่ไหนเล่าเนี่ยก็ยังดีเนี่ย แล้วตอนหลังคุยกันแม่ชีเครียดจัดก็บอกว่าหลวงตาไปพักผ่อนเนี่ย จะพักที่ไหนแกก็ชี้ไปที่กุฏิเก่าแกที่แก เคยอยู่ในวัดเนี่ย <laughs> เรื่องนี้ก็เป็นข่าวที่ฮือฮากันมานี่คือประสบการณ์ว่าเห็นรูปหลวงตาแต่ในที่สุดแล้ว คือจิตเขายังมีการผูกพันอยู่ ยังเกาะส่วนที่เป็นสัญญาที่ว่าอยู่เคยอยู่วัดนี้กุฏิหลังนี้ แต่เขามีอำนาจสมาธิเนี่ย เพราะนั้นว่า พวกอเนญชาภิสังขารเนี่ยก็เคยเนี่ยในระหว่างที่เขามีชีวิตเนี่ยเขาเล่าให้ฟังเนี่ยหลวงตาเนี่ยสมัยก่อนคุยกัน แกสวดปาฏิโมกข์หัดท่องปาฏิโมกข์เนี่ย จนกระทั่งแก สมาธิก็ดีมากถึงขนาดที่เราหลับตาเห็นไม่เป็นแสงแล้วก็มีตัวหนังสือปาฏิโมกข์ขึ้น <laughs> ไอ้นั่นก็ไปยึดมากนะ เพราะเนี่ยเหมือนคนนั่งสมาธิเนี่ย ในขณะที่กำลังนั่งอยู่เนี่ยก็อาจเสวยผลไปด้วยในตัว พอเลิกนั่งลุกขึ้นยืนมา อารมณ์ความสงบของจิตที่เข้าไปยึดเป็นในการปรุงแต่งความสงบเนี่ยมันยังพอทรงตัวอยู่บ้างแต่ถ้าไม่ทำต่อคือปล่อยนานๆนานๆเข้าความสงบเนี่ยก็ถูกใช้ไปจนกระทั่งผลเป็นปกติเหมือนคนตายเนี่ย แต่ก็ยังเข้าไปยึดอยู่ไอ้ตัวนั้นเนี่ยมันยังมีกำลังอยู่แล้วมันจะค่อยๆค่อยๆปล่อยวาง สลายไปในที่สุดแล้วในที่สุดก็ไปเกิด ตามบุญตามบาปตามกรรมก็เรียกสัตว์โลกมันไปตามกรรม นะบางคนเราเนี่ยยืนอยู่ในความร้อนเนี่ยเรายังทนได้เพราะจิตเราก็ยังมีกำลังพอสมมุติว่าจิตเราหมดกำลังเมื่อยล้าอ่อนแรงแล้วจิตหมดกำลังพวกคราวนี้มันจะร้อนจริงๆเลยทนไม่ไหวแล้ว มันก็ต้องเปลี่ยนสภาพใหม่ นะ เรื่องการยึดอัตตาถ้ามันยังมีกำลังในการยึดอยู่มันก็ยังแสดงให้เห็นถึงความเป็นตัวตนเป็นรูปร่างรูปละเอียดที่ลักษณะเหมือนตัวตนของตัวเอง แต่เลิกยึดเมื่อไรมันก็สลายไป นะไปเกิดใหม่